เรากำลังขับรถ
ไป Siam Premium Outlets ที่แรกของปัระเทศไท
ใช่คร บ เย้
ย
หนูรู้ไว้นะเนี่ย มาช้อปปิ้งยังมีแต่ของหนูของหมาม้าเลยเนี่ย ดูดิสวัสดีครับผมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Crazyus นะครับผมก็
แล้วน้องวาวล่ะ
น้องวาวถ่ายคลิปไง
สวัสดีค่ะ
เย้
อ่ะ
เรากำลังขับรถ
ไป Siam Premium Outlets ที่แรกของปัระเทศไท
ใช่คร บ เย้
ย
คือเราไป outlet มาทุกประเทศ ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราจะชอบอยู่หลักๆ ก็คือโกเทมบะ Premium Outlet อยู่ที่
ที่ญี่ปุ่น
ฟูจิหลังข้างหลังมันจะเป็นภูเขาไฟฟูจิเลย
อ่า
นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือ Woodbury ที่ไหนนะที่นิวยอร์กทั้งสองที่เป็นบริษัทเดียวกันกับที่สร้างที่เมืองไทยนี้
ที่นิวยอร์ก จับมือกันกับ เอ่อ บริษัทซีมอนกรุ๊ปจำกัดเอ
อ่าใช้
อ มีความรู้ป่ะ
ใช้งบ สี่พัน ล้านเออ
กี่ไร่กี่ไร่
ทำไม่ได้
เดี๋ยวไปใส่เอานะ พี่พี่จะต่อ
เออ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนนะครับ
ตามนั้น
ช่อง Channel Crazyus เนี่ยจะพาทุกคนไปดู Siam Premium Outlet แห่งแรกสุดในประเทศไทย เอ
แล้วจะมารีวิวในฐานะผู้ใช้จริงที่ไปในทุกๆที่ของ
อ
outlet ในต่างประเทศแล้วว่าแตกต่างกันไหม
ใช่ใช่
แล้วเมืองไทยสู้ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
Yeah!
ถึงแล้วพี่หนึ่งบังแดดหนูอ่ะพี่หนึ่งพาเลยเออแดดส่องเราก็มาถึงแล้วที่ Siam Premium Outlets นะคะ ก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆจริงๆแล้วมาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาช้อปปิ้งเลย มาทำงานมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดู ไม่ได้อยากช้อปปิ้งเลยจริงๆ
แล้วมา งั้นวันนี้ห้ามใช้เงินเลยนะแม้แต่บาทเดียว
ไม่ใช่จะพาทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เราจะหมดไปเท่าไหร่
ฮะใช่เหรอ
เออทำคอนเทนต์อยากจะทำคอนเทนต์ไม่ได้อยากจะช้อปปิ้งเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะเหมือนที่ต่างประเทศไหมที่เราไปในทุกๆที่นะคะ จะ work ไหมน่าเดินไหมของดีไหมราคาดีไหมเดี๋ยวจะมาบอกความรู้สึกนะคะ เราไปดูกันไปดูบรรยากาศกันดีกว่าแล้ววันนี้จะหมดไปเท่าไหร่จึ้งสิ่งแรกที่เราจะหาในตอนนี้นะคะ ก็คือห้องน้ำอยู่ไหนอยากเข้าห้องน้ำมากเลยตอนนี้ ไปเข้าห้องน้ำกันจาก หกพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะไปดูกัน ก่อนนะ ให้พี่หนึ่ง
อะไรนะ
สักหน่อยดีกว่าให้พี่หนึ่งก็ไม่แต่ เอ็กซ์ แอล
ทำไรอ่ะคุยอะไรอยู่
เดี๋ยวซื้อเสื้อไปฝากพี่หนึ่ง
ฝากใครนะ
ฝากพี่หนึ่ง
ฝากพี่หนึ่ง
เออ
พี่หนึ่งถ่ายอยู่นี่ไง
ก็ใช่ไงซื้อเสื้อไปฝากพี่หนึ่ง
ไม่ไปฝากฝากไหมพี่อยู่นี่
ก็จะไปฝากพี่หนึ่ง
ฮะ
ไปฝากที่รัก
อืม
โอ้เรามาโซนแบรนด์เนมแบบว่าบาลาง burberry แล้วนะคะไปดูกันนี่ยังไม่ได้เลยยังมือเปล่าอยู่เลยนี่เดินประมาณครึ่ง outlet แล้วแต่ยังมือเปล่าอยู่เลย ไป Balenciaga กันวันแรกคนต่อคิวแบบเยอะมากแต่ตอนนี้เหลือแค่นี้
ทำอะไรอ่ะ
ชอบอันเนี้ย จะดูราคากัน สองหมื่นแปดพันเหมือนลดมาหมื่นหนึ่งใช่ไหมลดมาหมื่นหนึ่ง นะคะเท่า
ราคาเท่ากัน ทุกคนคิดว่าอันนี้สวยไหม
ลองสะพายขอลองสะพายหนูไม่เคยมีกระเป๋าสีขาวเลย แล้วทำไมต้องถ่ายไกลขนาดนี้ <laughs> แล้วหนูไม่เคยมีกระเป๋าสีขาวแล้วแบบพอจะซื้อสีขาวแบรนด์เนมแพงๆใช่ปะก็เสียดายเพราะว่ามันจะเลอะง่ายใช่ไหม
อืม
กำลังหาเหตุผลให้พี่หนึ่งอยู่ชอบสามอันนี้
ตัวนี้ แต่วันนี้
เชียร์อันนี้ใช่ไหมขอไปลองอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก็ดูแบบ ออกไปหน้าปากซอย
นี่คือกระเป๋าไปหน้าปากซอยเหรอ
อันนั้นดูคุ้มกว่าไหมพี่หนึ่งว่าไงพี่หนึ่งชอบอันไหน
เริ่มถามหาความคุ้มแล้วครับ
พี่หนึ่งชอบอันไหน
พี่หนึ่งไม่ชอบสักอันได้ไหม
เอ๊ะเร็ว
ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบนางยังเริ่มไม่ได้จ้า อ่าทุกคนช่วยเลือกหน่อย สีไหนดี คอมเมนต์มาได้เลยครับ ระหว่างสีเขียวกับสีขาว ทรงสามเหลี่ยมนี้นะฮะ ลืมแล้วมั้งว่าตัวเองท้องอยู่เนี่ย ลูกเลิกมันลืมหมดแล้ว
บ่นอะไรเนี่ยไม่ตัดสินใจได้แหละเอาสองใบเลย
บ้า
ถามลูกก่อนว่าลูกอยากได้ไหม
<laughs> ลูกตอบไม่อยากได้
ไหนหนูดูซิว่าอามาสวยไหม ฟังเหรอ สวยครับ
ไม่ไม่ไม่หนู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 มโน
ลูกบอกว่าสวย งั้นลูกบอกให้เอาสีขาว
มี choice ระหว่างขาวกับเหลือง ผมเลยถามว่ามี choice ไม่เอาทั้งคู่ไหม มีไหม
ลูกบอกไม่มี
<laughs> อ้างลูก
เอาสองอัน
เฮ้ย โอ้นางกำลังเช็คของ นางสรุปได้ใบนี้นะครับ
burberry กัน
burberry เหรอ โอ้ ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วจ้า ปิดแล้วจ้า
เสร็จแล้วเหรอ ดีนะที่ซื้อบาลังไปแล้วอุตส่าห์จะไปช็อปทั้งร้านสักหน่อย
โอ้ยเวอร์ไปเวอร์ไป
เอ้ยอยากเข้าไปดูเขาปิดเขาไม่ให้หนูเข้าอ่ะที่นี่ปิดสามทุ่มแต่แบบ burberry ปิดรับคิวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะทำไมเขาไม่ยอมทำงานจนตามกำหนดเวลาที่บอกกันล่ะเขาขี้เกียจจะไม่เข้า
เอา
burberry อีกแล้ว
โอ้ ครับ
นี่เราเดินมาถึงโค้ชไปดูโค้ชกันว่าจะเหมือนที่อเมริกาไหม อยากได้ดัมโบ้พี่หนึ่งเอาดัมโบ้ไหม
ไม่เอา
น่ารักเปล่า ดัมโบ้ สรุปโค้ชที่นี่แพงกว่าอเมริกาเยอะมากเพราะว่าที่อเมริกามันเป็นแหล่งของมันเนาะ
ก็คือเอาง่ายๆเป็นราคาเต็มที่ลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วก็ on top ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
แต่ที่อเมริกาคือแบบลดแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
แต่เพราะว่ามันเป็นของอเมริกา
ก็ ซี เค Calvin Klein นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากเหมือนที่นั่นนะครับผมก็จะแบบเล็กๆ ไม่ได้มีแบบว่าอะไรมากมายนะครับ ไปต่อที่อื่นเถอะ Onitsuka Tiger Furla นะครับ EVEANDBOY จ้า ใหญ่บนนี้ไป
ออกมาจาก EVEANDBOY ไปช็อปเครื่องสำอางกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบอะไรเกือบสามพัน
กรุบกริบกรุบกริบไปหาดูต่อว่ามีอะไรอีกหิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวเหมือนกัน
งั้นดูดูจนแบบน่าจะจบจบแล้วไปกินข้าวกัน
ติดค้างนะครับ เดี๋ยวมาไม่ถึง Nike จริงๆ Nike ที่นี่ก็เหมือนกับที่ต่างประเทศนะ โอเคอยู่นะ
อืมก็รถก็ประมาณกันแหละ
เพราะต่างประเทศก็จะวางจะวางเชลฟ์แบบนี้ครับ แล้วจ้า
ส่วนใหญ่คนก็มาดูรองเท้าแหละแต่เราไม่ค่อยไม่ได้ดูอะไรแล้ว ไป
ตอนนี้นะครับผมอยากไปเดิน Baby Care ไหม
เปลี่ยน ไปไปไป ไป
Baby Care แต่อันดับแรกขอแวะแชมเปี้ยนก่อนครับ ไปครับ สรุปแล้วแชมเปี้ยนไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมว่าน่าจะได้ที่ Baby Care นี่แหละ ของ เอาละจะเป็นคลิป Crazyfamily หรือเปล่าครับ คลิปนี้
น่ารักจัง อ่ะอันนี้อ่ะ
ตอนนี้อะไรก็ได้ที่ไม่บังคับลูกพี่ใส่สีชมพูพอแล้ว อ่า คุณแม่นะฮะ เริ่มหยิบของลูกอย่างเมามัน
น่ารักจัง
น่ารัก ความน่ารักมาบังตานะครับ
อุ้ยสปาย
โดนหนักครับ ไปแล้วครับ หยิบเป็นว่าเล่นเลยครับ โดนจ้า
นาวาป๊าป๊าบอกเลิกช็อปได้แล้วจะไปกินข้าวนาวาดูป๊าป๊าสิ
ใจเย็นๆแค่พูดหิวข้าวคำเดียวเอง โคตรใส่ร้ายอะโคตรใส่ร้ายเลย
ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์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 ได้อะไรมาบ้างคะ
อันนี้ของ คุณแม่นะครับ อันนี้ของ คุณลูกนะฮะ
ทำป๊าป๊าล่ะ
ไม่ได้เลยเลยนอกจากมาถือของ
แต่ใจจากหนู
มาถือของให้ เย่ให้ลูกดูไว้นะ <laughs> ไอตัดต่อเราอะเฟียสอะมันมีช่วงให้เราเลยนะ ช่วงหนูดูไว้นะ หนูดูไว้นะเนี่ย มาช้อปปิ้งยังมีแต่ของหนูของหมาม้าเลยเนี่ย ดูดิ
เราก็เดินเสร็จแล้ว เพราะว่าเราหิวมาก ก็เลยมากินนะคะที่ร้านอาหารญี่ปุ่นอาจิซัง อยู่ใน outlet นะคะ
อืม
ซึ่งที่นี่ก็มีแบบร้านอาหารแบบว่าประปราย แต่ว่าจะมี food court ใหญ่ เป็น food court เดียวกับพารากอน ก็ถือว่าเป็น outlet พรีเมียมทั่วไปแห่งแรกของประเทศไทยที่ถือว่าโอเค
แห่งแรก
เพราะว่ามันมันเป็นที่แรกมันไม่มีมันไม่มีที่ไหนเปรียบเทียบเนาะแล้วแบบ
อ่า ถ้าในประเทศไทยนะ
ถ้าในประเทศไทยนะคะถ้าเรื่องของช็อปเนี่ยต่างประเทศก็จะยังคงมีเยอะกว่า ถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ๆ เช่น Balenciaga Burberry ก็จะมีอยู่แค่ สอง แบรนด์นี้เนาะแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยจะมีเยอะมากจะ
กุชชี่
มีแบบ Gucci Valentino Prada เรียกได้ว่ายังขาดร้านดังๆอีกเยอะเหมือนกัน ถ้าเราเปรียบเทียบกับต่างประเทศเราอาจจะยังไม่เท่าแต่ว่าสำหรับการที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยก็ถือว่าสวยงามหรูหราอลังการอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องสินค้าสินค้าถือว่าดีอัปเดตอยู่ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างดีในบางแบรนด์ บางแบรนด์เช่นโค้ชถ้าเปรียบเทียบแบบขายเมืองไทยซื้อกับอยู่เมืองไทยคนที่ไม่ได้บินต่างประเทศถือว่าคุ้มอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่แบบเคยไปซื้อที่แบบว่าเมืองนอกมันมันมันก็ต่างกันอยู่ดี เพราะว่ามันแบรนด์เขาคือแบรนด์อเมริกาแท้ๆเนาะมันก็เปรียบเทียบไม่ได้
ที่นี่ก็ต้องมีมีภาษีอยู่ดีอืม
ใช่นะคะ ถ้าให้คะแนนกับน้องวาวที่เปรียบเทียบกับต่างประเทศเนี่ย ก็น่าจะให้คะแนนแบบ สี่สิบ คะแนนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าไม่เอาไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศนะ น้องวาวก็ให้คะแนนแบบ เจ็ดสิบ คะแนน แปดสิบ คะแนนเลยนะ มันก็ค่อนข้างที่จะหรู สินค้าดีไม่ได้เป็นสินค้าเก่าๆ แบบน่าเกลียดน่าเกลียดไม่ใช่แบบนั้นก็คือสินค้าอัปเดต คุ้มสำหรับคนไทยที่จะมาซื้อตรงนี้ในการไปซื้อที่ห้าง ถือว่าโอเค ที่สำคัญนะคะสำคัญมากๆเลย อันนี้สำคัญที่สุดในการมาเดินวันนี้ก็คือ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดรักเราด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้เรานะคะ เราอุตส่าห์น้องเราอุตส่าห์แบก baby มาเดินเพื่อทุกคนเลยนะ ไม่ได้อยากช้อปปิ้งเลย อ่ะสุดท้ายวันนี้เราหมดไปเท่าไหร่นะคะ ก็คือหมดไป
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่านะคะสามหมื่นกว่า
สามหมื่นสามหมื่นสี่
แต่ว่าซื้อของใหญ่ไงซื้อบาลังซื้อกระเป๋าเลยสองหมื่นเจ็ดลดจากห้าหมื่นห้านะคะเออซื้อของลูกก็มีแค่สองร้านที่ซื้อที่เหลือเข้าเดินเข้าเดินออกไม่ได้ซื้อเลยอ๋อแล้วก็EVEANDBOY อันนั้นช้อปปิ้งของขาด
อ๋อ ก็ประมาณสี่หมื่นแหละสรุปแล้ว
ของแบบ เออใช่ประมาณหมดไปสี่หมื่นบาท แต่หมดไปกับของใหญ่ก็คือบาลังกับของลูกแค่นั้นเอง
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ย กระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ แล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ